สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง ฮอดแล้ว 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 ฮอดไสแล้วพี่น้อง วัดสุขสะอาด บ้านโนนสะอาด ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี่เล่นอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ๊ะยะ เมื่อคืนนี่บัตร 60 บาท บ่มีว่างอยู่พี่น้อง บ่มีคนสิอยู่ แน่นปัดเนาะ วัดสุขสะอาดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่เล่นอยู่จังหวัดเลย เดินทางมาระยะทางประมาณ 200 กว่ากิโลพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ทีมงานเฮาก็มาฮอดบางส่วนแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง มาในงานประจำปีเพิ่นพี่น้อง ก็มีหมอลำซิ่งหน่อยพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่ว่าคืนนี้บัตรราคาเท่าไหร่ 50 บาทพี่น้อง เป็นจังได๋ สุดยอดบ่ 50 บาท โอ้ย นี่พี่น้อง เอา นี่พี่น้อง สถานที่ก็กว้างใหญ่อยู่ นี่ครับพี่น้อง รถทีมงานเราก็มาแล้ว สถานที่นี่พี่น้อง เอาเชือกออกได้นะ เอาเชือกออกแล้ว ปุ้ยก็เอามากับม้วนไปนะ หันหน้าไปโลด หันพุ่นล่ะ คือว่าหันหน้าออกไปโลด เวทีหันหน้าไปนะ คือว่าหันหน้าไปพี้ เวทีมันหันหน้าไปพี้นะ ฮะ นั่นแหละ บ่ คือว่ารถออกมาว่าเวทีนั่นนะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สถานที่ โอ้ เพลงกับญาติเพลงลิขสิทธิ์ต่างหาก ประจำปีเพิ่นพี่น้องเนี่ย นี่ครับ
เรียนเชิญเด้อทางหมอลำพุทธิศักดิ์เฮาครับแม่ ครับแม่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ กระเป๋าเดียวกันนะแม่เด้อ เดี๋ยวมาคิวทางหมอลำพุทธิศักดิ์แล้วครับแม่ บ่น้อย โอ้ยเนาะ เป็นไงเนี่ยนะ เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงครับ อีพ่ออีแม่เฮา ช่วงนี้ก็เอ้า สองมื้อขึ้นละมื้อหันหนาวหนาว มื้อนี้อากาศร้อนขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ก็จะเป็นซับเหงื่อซับไคจักหน่อยสักวัน กินน้ำกินท่าเย็นๆ หมอลำพุทธิศักดิ์เพิ่นกินน้ำ
โอ้ บ่ได้แล่นทางแดงทีบัดเนี่ย คือกินแซ่บแท้ผู้ลางคนน่ะ ให้กินนำแหน่
เอิ้นอยู่แหม
เอิ้นใส่ พี่น้องเอ้ย พวกนั้นแม่ดวงอ่ะ เอ้ย
ก็เอิ้นอยู่เนาะ
สิมึงนะ
กิน
โอ้ย ปวดหัวนำ เวทีก็ต้องตั้งเฉียงอีก
น้ำตาเดี๋ยวก็ล้นแตก
ตัวนั้นตัวอีหล่า เอามา
อยู่ถาดก็อยู่แม่นล่ะ จังสิขออาศัยเพิ่น
ส่ำนั่นล่ะ นี่แหละชีวิตหมอลำพี่น้องเอ้ย บ่ทาสกับเมม
บ่ทาสกับเมมสองอย่างเด้
มีส่ำนั่นแหละ บ่ทาสกับเมม อ้าว มื้อนี้มารบกวนเด้อ มาขออาศัยไฟเพิงเด้อ บ่ได้มารบกวนหยังเด้อ ขออนุญาตบาดคำเด้อ ขออนุญาตบาดคำเด้อครับ
เอาแม่ก็ขึ้นมานะ
รถบัสก็มาลงของซื้อแล้วจึงออกไปจอดอยู่โรงเรียน
แต่ได้จ้างลงตอนนี้หมอลำม่วนนี่
นี่
แม่ เอาจังสี่สะก่อนซะ นั่งเซามีแฮงเติมเหล้าเติมยาสะก่อนซะเป็นหยัง เออ ให้ลูกได้ลำจักได้
เดี๋ยวมันเอาเงินมาให้เด้อ
เฮาฟังจักหน่อยสะก่อน
พ่อน่ะเหมือนเดิมเด้อ เดี๋ยวเอาเงินมาให้ เดี๋ยวบอกเพิ่นแล้ว
เออ เอา
ลอง เดี๋ยวประสานเองเรื่อง พอฮอดก่อนแล้ว เดี๋ยวสิประสาน
ลองจักก่อนสิสาวให้โลด บ่ต้องนั่งฮอดบ่าย 3 โมง คันผู้ใดนั่งเป็นหนอนโลดล่ะ
นี่ครับพี่น้อง บักกองกอย บักกองกอย
ให้ลำแซ่บๆ จักหน่อย
มันเอามาวัดหยังได้บ่ฮู้ เดี๋ยวบอกมันมาเก็บ
ใส่กระตาหมากให้ผู้เฒ่า เสี่ยวก่อนลำก่อนนี่ พญาช้างสารของคุณแม่บุญช่วงเด่นดวง ให้อีแม่ฟังจักหน่อยเด้อ โอ้ย
ครับ ครับ พี่น้อง
องค์เอ๋ย องค์เอ๋ย องค์พ อยู่เหนือเก่า ของไทยเฮาลงใส่สาด เป็นสร้างสรรค์ใหญ่ขนาดเข้าใส่นอศาสนา คันตีกัง
ไปเฮาไปซอยจุลงครัว
แม่นต่อมานคติกัง
เพิ่นวางซั่นละเพิ่นว่า
ต่อมานวานคาลง
สถานที่
โอ้ย
นี่พี่น้องงานเพิ่น โอ้ย โพดโพโม่บักแตง บัตร 50 บาทพะนะ บัตร 50 บาทพะนะ
ครับพี่น้อง
เป็นเจ้า
ท่านต้องได้ห้ามเรื่องว่าเงินตาสั่งแต่ว่าลูกท่านแล้วแต่บุญของเจ้า มีใจบานบ่มีแห้ง ยังบ่ได้แห้งมีกินแต่คนท่านบ่มีบ่มีแล้วกินแกง ขอให้
นางมาเป็นเย็นใจแล้ว กระมวลนาที่ควรก่อฟ้า เล่าให้ฟ้าเป็นฟ้าบังกรตอนนางฝัน บ่ได้นอนเตียงอาส่วนสิตายเข้านี้ จักมีเจ้ามหาวงศ์องอาจมีอำนาจเมตตา
ค่ะ สิได้ไปแห่พระเวสสันดรเข้าเมืองคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง วันนี้เจอกันที่วัดสุขสะอาด บ้านโนนสะอาด ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง คืนนี้บัตรราคา 50 บาท สอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมให้กำลังใจกันพี่น้อง แล้วก็หยุดเดินทางไปอุบลมื้อหนึ่งพี่น้องเนาะ เจอกันที่วันที่ 1 วัดเมืองเดช บ้านเมืองเดชพี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ อย่าลืมมาให้กำลังใจได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันครับ บ๊ายบาย
พวกหมู่บริวารให้สู้ไปหากินถิ่นไกลไป
สวัสดีครับ
เพราะว่าเดือน 3 ขึ้น วันเพ็ญ 15 ค่ำ สร้างสัต